สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายโจมสิมาถ่ายข้าวให้เบิ่งรอบที่สองจ้า เที่ยวก่อนก็ถ่ายไปแล้วให้นี่ล่ะ ว่าบัดนี้ ฝนตกน้ำก็บ่ขังแต่ว่าก็พอชื้นแฉะนี่ล่ะ แต่ว่าก็งามขึ้นหลายเติบอยู่เดะ เนาะ นี่ยายสิถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่าภาพได้บ่บุแจ้งบ่บุ เริ่มหนาตึดขึ้นแล้วมื้อนั้น ยายลงคลิปก่อนบ่มันวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามิถุนาบ่ มื้อนี้ก็วันที่ สิบสอง กรกฎาคม ยายก็เลยสิมาถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่า บ่รู้ว่ามันสิย้อนแสงบ่โอ้ยเมื่อย หมุนป่าบักพร้าวมา อันนี้ก็น้ำ โซลาร์เซลล์ นี่ก็ไร่นา ข้าวถูกฝนมีแต่ฝนรินฝนตกบ่แห้งดอก น้ำบ่ขังคือเที่ยวก่อน ก็เลยสิมาถ่ายให้เบิ่ง ข้าวมันยืดมันยาวส่ำใดแล้ว ตกคุมื้อฝนแต่ว่าน้ำบ่ขังแต่ว่าข้าวก็ขึ้นอยู่ หญ้าก็บ่มีดีอยู่เดะล่ะ จั่งว่ายายบ่กล้ารับปากกับไผว่า ซื้อพันธุ์นำแหน่เด้อจั่งซี้ยายก็บ่กล้ารับปากเพราะว่า <laughs> ยายมันเป็นนาโคก <laughs> ได้กินก็ คันฝนนั่นถิ่มช่วงตั้งแต่เดือนตุลาไปมันก็ สิได้สูบน้ำโซลาร์เซลล์ล่ะใส่ ก็เลยบ่มั่นใจว่า สิ อั่น ส่งพันธุ์ข้าวปลูกให้ผู้เพิ่นสั่งหั้นนะก็เลยบ่กล้ารับปากดอก ก็เลยสิมาถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะ ได้กินก็กินเนาะเพราะว่ามัน มันสูงปานนี้แล้ว หญ้าก็บ่ค่อยขึ้น งามอยู่ดินี่เห็นบ่เพียงกันจัดเลย หญ้าก็บ่มีพอเส้นดิล่ะนี่ เนี่ยเที่ยวก่อนยายก็ถ่ายอยู่เทิงพูนนี่ล่ะทางถ่ายไปสุดนี่ล่ะพู้น ที่เหลียวเห็นบ้านขาวๆมื้อนี้มานั่งอยู่วังเลาะน้ำโซลาร์เซลล์ <laughs> มาถ่ายเบิ่ง งามอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะคันเสียดายเด้อยากให้มันเฮ็ดนามีอั่นใกล้ห้วยใกล้หนองเนาะ มีน้ำห้วยน้ำหยังได้เป่งเข้ามาโอ้ยคือสิคักว่ะ แต่นี่ก็บักหลายแล้วเดะนี่ ว่ามันคาแขนแล้วตินี่ เห็นแดดอ่อนๆดีๆฝนเซาตกฝน ฝนรินแยะแยะอยู่ สองสามมื้อแล้ว <laughs> ยายว่าสิมาถ่ายแต่หลายมื้อแล้วมีแต่ฝนตก นี่แหละรอบที่สอง ห่างกันเท่าใดวะ เที่ยวก่อนวันที่ยี่สิบห้า มิถุนา มื้อนี้ก็วันที่สิบสองใกล้สิพอเดือนแล้วตัวนี้ <laughs> อุ้ยยังหลายอยู่ ยังอีกอาทิตย์ สองอาทิตย์นั่นตั่ว เราก็ได้ประมาณ สองสิเข้าสองสามอาทิตย์นี่ล่ะวะ วันที่ยี่สิบห้า มิมิถุนา มื้อนี้ก็วันที่สิบสอง ปุ๋ยก็บ่ทันได้ใส่ ก็สิรอเบิ่งเดือน สิงหาไปตั่วฝนตกเล็งๆสิได้ใส่ปุ๋ยก็จั่งสิ งาม เด้มันกำลังแตกกอใบใหญ่ๆโอ้ยเข้าท่าอยู่เดะนี่ ก็ยังว่าว่าสิอั่นว่าเจ้าของนาโคกว่าสิ ถิ่มแนวมันแล้วโอ้ย มันก็จั่งทรงทนทานดีอยู่ซั้นดอก ปีกายฝนยังถิ่มช่วงตั้งแต่เดือนตุลาได้สูบน้ำใส่ ก็เอาน้ำโซลาร์เซลล์นี่ล่ะใส่ปล่อยใส่ ก็ได้กินอยู่ได้หลายเติบอยู่ข้าว ก็เลยว่าเสียดายเลยบ่อยากถิ่มแนวมันนั่นล่ะ มันขึ้นมันก็งามกว่าข้าวอั่น กอขอหกกอหยังเรามันสิงามขึ้นเพียงเพียงกันเสมอเลยแหม นี่ดูท่าทางมัน ปีกายบ่งามปานปีนี้ซ้ำเดะนี่ปีนี้งามเดะนี่ จักภาพจักแกล้งรึบ่แกล้งดอกพี่น้องเอ้ย ยายก็อยากถ่ายให้เบิ่งเนาะ ก็ว่ามันไคอยู่ล่ะวะ ผู้ใดนาดีนาน้ำก็ หาซื้อพันธุ์ข้าวปลูกมา ใส่เด้อพี่น้องมัน สีกับสีลงสีน้อยลงสีลูกหินเดียวนึงมันก็เป็นเม็ดดีว่าซั่นนะ ส่วนว่าสีลงสีใหญ่โอ้ยสิคักตั่ว ยายก็สั่งซื้อนำมัน เอ่ยชื่อได้บ่บุพ่อใหญ่ขวัญชัย ที่เราอยู่นำแฮปปี้การเกษตรนั่นล่ะก็ สั่งซื้อยาซื้อหยังฆ่าหญ้าฆ่าหยังนำเพิ่นอยู่ปีกายนี่ปีนี้บ่ได้ซื้อ หลายนาทีแล้วเนาะ เอออัปเดตให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยายโจมก็บ่มีแนวที่นั่นบ่มีแนวสิลงมันก็หลายอยู่ดอกแนวลงแต่คนไปยากเด้ ฝนตกอุจุอุจิ น้ำหง ย่างยากนำฮั้วนำสวนก็ได้ บักพร้าวลาวตาลก็หม่นยาก ก็เลยบ่อยากหม่นถ่าย ยุงก็หลาย <laughs> นี่ทั้งสวนในนาทั้งพุ่น น้ำโซลาร์เซลล์ก็ขาวแมบๆอยู่นั่นล่ะ ยายก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง ก็สะออนอยู่นั่นแหล้วนี่คันมันมี น้ำดีๆโอ้ยจะมันสิเบิ่งบ่ได้เด้อนี่ข้าวมันงามเพียงขึ้น เพียงกันจัดเลย ใบมันต้นมันเห็นบ่ ว่ามันสุดยอดอยู่นั่นแหล้วใส่ข้าวมาหลายอย่างแล้ว ใส่ข้าวดอก็บ่ไหวดอกไล่นกบ่หวาดบ่ไหวก็เลยบ่เอา นี่น้ำโซลาร์เซลล์ก็ได้ จบอยู่ว่างนี้แหละเนาะจ้าเนาะ ยายก็สิ จบคลิปซะก่อน เที่ยรุ่นก็สิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อ